สวัสดีค่ะ วันนี้กิฟจะมาทำเมนู บัวลอยนมสดไส้งาดำกันนะคะ แล้วเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีเป็นนมจืดค่ะ
น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ แล้วก็แป้งข้าวเหนียวค่ะ งาดำค่ะ และน้ำเปล่าสะอาดนะคะ
เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะนำแป้งข้าวเหนียวนะคะ มาร่อนใส่ในภาชนะของเราค่ะ ก็ร่อนกันเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ ผสมลงไปเลยค่ะ ใส่แป้งข้าวเจ้านิดเดียวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปตรงกลางเลยนะคะ ค่อยๆใส่ค่ะ แล้วก็ผสมแป้งกับน้ำให้เข้ากันนะคะ จนแป้งเสร็จตัวค่ะ
แล้วเราก็นวดแป้งของเราเลยนะคะ แป้งของเราก็เริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วนะคะทุกคน
ก็นวดเลยค่ะ ถ้าเราคิดว่าน้ำน้อยไปนะคะ เราก็สามารถเติมน้ำได้อีกหน่อยหนึ่งค่ะ เราจะต้องค่อยๆใส่นะคะ
นี่นะคะทุกคนแป้งของเราก็จับตัวเป็นก้อนแล้วนะคะ เราก็นวดต่อไปเรื่อยๆค่ะ ให้มันเข้ากันดีเลยนะคะ นี่ค่ะ
นี่นะคะทุกคน ถ้าแป้งเราเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะนำแป้งตรงนี้นะคะ ไปพักไว้ก่อนค่ะ แล้วเราก็เดี๋ยวเราจะมาทำไส้กัน ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำไส้งาดำกัน ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องนำงาดำของเราค่ะ ลงไปคั่วในกระทะก่อนเลยนะคะ เทลงไปเลยค่ะ คนเราก็จะคั่วงาดำของเราอย่างนี้นะคะ คั่วให้งาดำของเราค่ะ เพื่อมีกลิ่นหอมนะคะ คั่วไปเลยค่ะ แล้วก็ระวังอย่าใช้ไฟแรงไปนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงไปเดี๋ยวงาของเราจะไหม้ซะก่อนนะคะ หลังจากเราคั่วงาของเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำงาของเราเนี่ยค่ะ นำไป ปั่นหรือว่าไปตำให้ละเอียด ต่อมานะคะ เราก็จะมาเริ่มทำไส้งาดำกันเลยค่ะ เราก็จะใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ลงไปเคี่ยวในกระทะจนกว่าน้ำตาลจะละลายค่ะ ก็ใส่ตามปริมาณที่ชอบเลยนะคะ เราก็ใส่ไปค่ะ แล้วก็ไม่ต้องใส่เยอะมากค่ะ ใส่พอประมาณ แล้วก็เริ่มเคี่ยวน้ำตาลของเราต่อได้เลยค่ะ พอน้ำตาลเราเริ่มละลายแบบนี้แล้วนะคะ เราน้ำตาลเราเริ่มละลายแล้วเราก็จะใส่งาที่เรานำไปป่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปในกระทะได้เลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ก็ผัดไปด้วยกันเลยค่ะ ผัดงากับน้ำตาลของเรานะคะ จนกว่ามันจะ ข้นนะคะ นะคะ จะปั้นได้ค่ะ นี่นะคะก็คือไส้ที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาเริ่มปั้นเป็นบัวลอยกันเลยค่ะ ก็นำแป้งที่เราทำนะคะ แบ่งมาค่ะ แผ่ออกนะคะ ให้มีลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นแบบแบนๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไส้งาดำของเรานะคะ มาใส่ไว้ตรงกลางเลยค่ะ แล้วก็ตักไส้งาดำของเราเลย ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ อ่ะ ใส่มากใส่น้อย เดี๋ยวเราก็จะต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็จะนำไส้ที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ ลงมาต้มจนกว่าไส้ของเราจะสุกค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาต้มแป้งบัวลอยของเราเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่แป้งลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เราสุกแล้วนะคะ บัวลอยของเราก็จะลอยขึ้นมาค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วก็ตักใส่ถ้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำนมสดกันค่ะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ นมของเราก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ เราก็ชิมนะคะว่าต้องการความหวานเท่าไหร่นะคะ ถ้ายังหวานไม่พอเราก็ใส่น้ำตาลเพิ่มได้เลยค่ะ เราก็จะชิมดูนะคะ เมื่อนมของเราเดือดก็เป็นการได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปจัดจานกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ แล้วก็นำนมสดที่เราทำไว้นะคะ ราดลงในถ้วยบัวลอยได้เลยค่ะ ที่เราเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ ทุกคน ก็ราดไปเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ บัวลอยนมสดไส้งาดำของเราค่ะ